แฟนสุเราบอกว่า เดี๋ยวจะลองขับรถพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนดูว่ามันไปได้บ่เพราะว่าช่วงนี้อ่าอันใดก็บ่เปิดเนาะไอ้อิหยังอะ cable car ก็บ่เปิดอ่ารถไฟน้อยก็บ่เปิด ก็เลยบ่รู้ว่าจะขึ้นไปแบบใด เดี๋ยวลองเราว่าเราจะลองขับรถขึ้นไปเบิ่งถ้าไปได้ก็จะพาเพื่อนๆเขาไปเบิ่งเนาะถ้าไปบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวลองเบิ่งเนาะค่ะเพื่อนไปไปกันเลยขับรถขึ้นเขาเด้อบัดที่นี่ <laughs> เขาลูกนี้ละลืมลืมพาเพื่อนๆย่างมาถ่ายรูปแถวนี้เนาะเพราะว่าสุเคยย่างมากับแฟนเนาะย่างขึ้นไปแล้วก็ถ่ายมันจะมีวิวแบบสวยมากๆมองเห็นทั่วเลยค่ะเพื่อนมองเห็นทั่วทุกทิศเลยอะโหเพื่อนเบิ่งเขา <laughs> โอ้สูงอยู่นะเพื่อนโอ้โหเพื่อนๆเบิ่งเห็นวิวชัดเลยอะเดี๋ยวให้ขึ้นไปถึงข้างบนก่อนเด้อเดี๋ยวสุจะพาถ่ายรูปถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้เห็นวิวจะๆเลย มันสวยงามมากๆเลยอะโอ้โหไปได้บ่เห็นบ่ถนนถนนอ่ารถไฟวิ่งค่ะเพื่อนรถไฟน้อยวิ่งเห็นบ่มันจะอยู่ข้างๆเนาะนี่นี่ค่ะแต่ว่าเขาบ่ได้เปิดเนาะพุ่นละรอซัมเมอร์พุ่นละเอาลองใส่รถขับขึ้นไปเบิ่ง Follow the road you yeah That one I think they go them house. You need to follow this. โอ้คือสูงคักแท้เพื่อนๆ <laughs> เป็นตาย้านคักแท้โอ้ป้าติโทจังใดคนที่เขาอยู่หม้องนี่เขาจึงพากันจอดรถได้เนาะเก่งมากๆเลยอะโอ้โหไปได้บ่เย้ นี่เห็นรถไฟป่ะคะเพื่อนนี่นี่นี่คือรถไฟ นี่แค่ครึ่งทางนะเนี่ย โห เพื่อนเบิ่งรถไฟอ่ะ เนี่ย
It's nobody on it.
รถไฟน้อยฮะ
There's nobody on it.
โอ้ นะคะ ส่วนของเขาอะครับนี่เส้นนี้คนละเส้นกันก็รถไฟน้อยเนาะค่ะเนาะ โอ้โห
That's not the thing on the top, that's just a train.
For different thing อะ
Just, uh,
โอ้บางคนก็ย่างเพื่อน <laughs> เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเบิ่งข้างบนเนาะ เอารถสวนมาไปได้บ่ ในที่สุดเฮาก็มาถึง จุดหมายปลายทางที่เฮากำลังมองหาอยู่ค่ะเพื่อนโอ้ย พาเพื่อนๆขึ้นมาข้างบนจนได้เลยเห็นบ่นี่ นี่คือบนสุดเด้อค่ะ เห็นบ่เพื่อนเนี่ย เดี๋ยวไปจอดรถกัน จอดรถเสร็จแล้วเขาก็ถ่ายรูปชมวิวนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะนี่ อืม นี่เลยคือหมองจอดรถ ถ่ายรูปหมองเนี่ยค่ะเพื่อนนี่สุดท้ายรูปหมองนี้แหละ รูปก็ยังอยู่อยู่ทุกมื้อนี่ เดี๋ยวไปฮอดบ้านสิให้เบิ่ง <laughs> นี่คือวิวด้านบนนะคะเพื่อน สูจำได้ว่าตั้งแต่ ตอนที่สูมากับโทนี่ใหม่ๆเนาะโทนี่เราพาสูอะ ไปเอ่อไต่ก้อนหินอยู่หมองนั้นน่ะ แล้วก็เขียนชื่อเห็นบ่ หมองที่เป็นหลุมๆอะค่ะเขียนชื่ออยู่ในนั้นเนาะ แล้วก็พากันย่างเล่นอยู่แถวๆนั้นล่ะค่ะ ถ่ายรูป น่ะข้างบนเนี่ยก็จะมีหม่องขายของเนาะค่ะเนาะเป็น อ่าน่าจะเป็นอ่า ร้าน coffee อีหยังสักอย่างเนี่ยค่ะคาเฟ่หรือเปล่า นะ เราจะพาเพื่อนๆขึ้นไป ย่างถ่ายรูปนั่งเล่นอยู่ทางพุ่นเนาะ เดี๋ยวพาเพื่อน มานี่ดีกว่าย่างเบิ่งริมฝั่งนี้บ้าง ส่วนด้านนี้ก็คือ ก็จะเป็นหม่องฟาร์มติดทะเล เราสามารถย่างรอบนั้นได้เนาะค่ะเพื่อน จำได้ว่ารอบที่แล้วก็มาย่างอยู่แต่คือสิบ่ได้ลงไปย่างเด้อ สูคิดว่าสูจะอยู่ข้างบนนี่ล่ะ <laughs> ถ้าย่างลงไปทางพุ่นเพื่อนก็จะมีบ้านคนอยู่ข้างล่างน่ะเนาะค่ะเพื่อนเห็นบ่ นี่เขาก็จะเลี้ยง แพะ จริงๆอะมองนั่นอะวิวสวยแต่ว่าบ่อยากย่างไงเพื่อนๆ <laughs> ขี้คร้านย่าง พวกสุเบิ่ง <laughs> พากันนอน อาบแดดกันนี่ พุ่นทางฝั่งพุ่นก็ทะเลเนาะโอ้ยอีหยังล่ะนี่ <laughs> อันนี้คือหม่องตีกอล์ฟน้อยๆเด้อค่ะเพื่อนนี่ผู้ใดอยากตีกอล์ฟซ้อมตีกอล์ฟน้อยๆมาหม่องนี้ได้เห็นบ่ส่วนหม่องนี้ก็เป็นหม่องนั่งชมวิวอีกจุดหนึ่งเนาะค่ะโอ้ลูกเพื่อนเบิ่งแพะ
Me?
เฮ็ดหยังกันคือจั่งเป็นสุ่มๆอยู่น่ะอ๋อเขามี
Dinner time.
อาหารให้กินเนาะนั่นก็คือฟาร์มรอบๆนั่นก็เป็นทะเลเบิดเลยค่ะ I thought it's some people house. I think it's a house เนาะนะ
Mm-hmm.
ขับรถรอบนี้ได้เด้อค่ะเพื่อนเบิ่งวิวหม้องนั้นก็จะเป็นไอ้หม้องผลิตไฟฟ้าเนาะกังหันลมตั้งอยู่กลางทะเลเลยค่ะเพื่อนนี่เต็มเลยนะแต่แนมบ่เห็นพุ่นเดี๋ยวขาลงจะให้เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งวิวเบิ่ง area เขาค่ะเพื่อนพูนเบิ่งไกลๆพุ่นเอ้ายังมีรถมาจอดเต็มอยู่ตัวแถวนั้นแหมเพื่อนเบิ่งเด็กน้อยพากันแล่นวิ่งขึ้นมาเล่นเบิ่งเขาก็พากันเก่งแท้ <laughs> พวกสูกำลังอ่าขับรถลงไปเด้อค่ะเพื่อนนี่ The same road or not? Or just different?
Different.
อืมไปเนาะค่ะเพื่อนนี่เขาบ่เปิดเนาะบ่รู้ว่าเขาเปิดหรือเปล่าข้างในมันจะเป็นถ้ำเนาะค่ะเป็นถ้ำให้เราได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้แล้วก็เบิ่งด้านในเนาะค่ะเนาะเสียดายเขาปิดก็เลยบ่ได้พาเพื่อนๆเข้าไปเนาะบ่เป็นอีหยังเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้า เพื่อนๆเห็นบ่นี่ cable car นี่ ถ้าผู้ใดจะมาเที่ยวเนาะ สามารถนั่ง cable car หรือว่านั่งรถไฟ ก็ไป นั่งรถไฟก็ได้ค่ะนี่ โอ้ยลงเนินเพื่อน <laughs> แต่เห็นวิวสวยๆเนาะ สอนคนที่เขาอยู่ไอ้บ้านอยู่ตีนเขาอยู่ดอกจังไดจัง เขาอยู่จนชินเหรอ ว้ายหม่องนี้แฮ่งงามเพื่อน เห็นบ่นี่ บ่ได้พายางเนาะจึงจะได้ถ่ายทุกมุมได้ อืม เบิ่งพุ่นนะ นี่ขบวนรถไฟอยู่หม่องนี้ค่ะ เพื่อนเห็นบ่อื
That's the tram before.
ม เนี่ย
Must be stopped.
ยังไม่ได้เปิดเนาะ แถวนี้ก็จะเป็นโรงแรม กำลังสร้างใหม่เพียบเลยค่ะซ่อมแซมบอกง่ายๆซ่อมแซม แถบของร้านอาหารทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนนี่ไล่มาเบิดนี่ นี่คืออยู่ในเท้าเนาะเป็นร้านอาหารสุเคยมานั่งกินข้าวอยู่ร้านแถวๆนี้อะค่ะ มีให้เฮาเลือกเต็มเลย ตามซอกตามมุม มองใดซอกใด อันนี้มีแต่มีแต่โรงแรมร้านอาหารทั้งนั้นค่ะให้เลือกเยอะแยะเลยแถวนี้ หากินบ่ยากค่ะว่าแต่เฮาขยันย่าง Got any salt? เพิ่นเบิ่งดวงอาทิตย์ใกล้จะตกดินแหม งามขนาดเลย อืม เขาเขายังไม่ได้ตกดินนะคะแต่ว่าเขาบังเขาซื่อๆถ้าเราอยู่ที่สูงนี่เขาจะแนมเห็นเขากำลังใกล้จะตกดินเลยค่ะอย่างสวยอ่ะ ฝั่งนี้แฮ่งสวยค่ะเพื่อนเบิ่ง อ๋อเนาะ ธรรมชาติ สวยงามจริงๆ